เดี๋ยวคุณรีบเข้าบ้านไปอาบน้ำอาบท่าก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไม่สบาย
ขอบคุณนะคะ
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาหานะครับ
ค่ะ
แม่คงสอนให้เธอเป็นฝรั่งเต็มตัวสินะ ถึงได้ไม่รู้ว่าผู้หญิงเราเนี่ยควรจะรักนวลสงวนตัวยังไง
พี่ดาว
ดีนะที่เขามาส่งบ้าน ไม่เลยเถิดไปถึงไหนๆ
พี่ดาวคะ รุ้งไม่รู้จักเขานะคะ แล้วเขาก็ไม่รู้ว่ารุ้งคือรุ้งด้วยซ้ำอ่ะ
อะไรนะ
เขาคิดว่ารุ้งคือพี่ดาวค่ะ รุ้งกลัวเขาเก้อ รุ้งก็เลยไม่ได้บอกเขาอะค่ะ
นี่เขาคิดว่าเธอเป็นฉันเหรอ แล้วป่านนี้เขาจะคิดยังไง ที่เธอยอมให้เขาโอบกอดซะขนาดนั้นน่ะ เธอนี่มันแย่จริงเลย
รุ้งว่าเขาคงเป็นสุภาพบุรุษพอนะคะพี่ดาว ที่จะไม่ตำหนิผู้หญิงในสถานการณ์แบบนั้นน่ะ พี่ดาวคะ เขาเป็นใครเหรอคะ ทำไมพี่ดาวถึงดูแคร์เขาจังเลยอะ
ไม่เกี่ยวกับเธอ ทำไม ดูว่าเธอสนใจเขา
เขาก็ ดูน่ารักดีนะคะ ดูดี แล้วก็มีน้ำใจด้วยอะ
ไวไฟ
พี่ดาว พี่ดาวจะไปไหนคะ
ไม่เกี่ยวกับเธอ
ที่แท้สเปคพี่สาวเราก็เป็นอย่างนี้นี่เอง
เดี๋ยวหวาน เดี๋ยวห้าว คืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการเป็นหน้าเธอ ละเมอไปไกล มองไม่เห็น ดวงดาว ฉันที่ดูสดใสเหมือนเป็นอย่างใจ เธอหรือเปล่า หากมันเป็นจริง เอ้าคุณดาว มีอะไรป่ะครับ
ฉันจะมาถามคุณว่า คุณกลับมาทำไม
ผมก็กลับมาตามคุณนะสิครับ เรายังพูดกันไม่รู้เรื่องเลยนะครับคุณก็เพ่นกลับมาซะก่อน แต่ความจริงคุณไม่ต้องรีบก็ได้นะ เพราะผมตั้งใจว่าพรุ่งนี้ผมจะไปหาคุณที่บ้านอยู่แล้ว
ไม่ได้ คือ ถ้าฉันจะไปทำงานที่กรุงเทพจริงเนี่ย ฉันไม่อยากให้พ่อมองว่า ฉันไปกรุงเทพเพราะ
ผมพอจะเข้าใจแล้วครับ ผมเคยได้ยินลุงช้างพูดเกี่ยวกับ ผมขอโทษนะครับ เกี่ยวกับคุณแม่ของคุณ
จะอะไรก็ช่างเถอะ แต่คุณต้องรับปากฉัน ว่าคุณจะไม่ไปเหยียบที่บ้านฉันอีก
แต่ผมอยากจะเตือนอะไรคุณนิดนึงนะ ถ้าคุณคิดจะทำงานในวงการนี้ต่อไป คุณจะเปราะบางอย่างนี้อีกไม่ได้
เปราะบาง
คุณยังต้องเจออะไรอีกมากมาย คนอย่างรินเขาอาจจะเป็นคนที่พูดจาแรง แต่เขาเป็นคนเก่ง แล้วก็จริงใจ ถ้าคุณรับคนอย่างรินไม่ได้ ผมว่า คุณก็คงจะทำงานในวงการนี้ลำบาก
ใครบอกคุณ ที่ฉันกลับมาเนี่ย ฉันกลับมาตั้งหลัก เพื่อจะไปพิสูจน์ตัวเอง
อ้าว
ทีหลังอย่าตัดสินคนอื่นโดยที่ไม่รู้ความจริงอย่างนี้อีก
เดี๋ยวครับ แล้วนี่คุณจะกลับอีกเมื่อไหร่
เมื่อฉันพร้อม แต่คุณไม่ต้องกลัวหรอก ฉันจะไม่ยอมให้โอกาสหลุดมือไปง่ายๆแน่
ดาว ดาว พี่บอกให้เขาหยุดสิคนตกใจจะแย่อยู่แล้วไม่เห็นเหรอ มันแค่ล้อเล่นนะครับ ดาว เอาลงเอาลง ไป
เป็นไงบ้างดาว
พี่ขุนเขา พี่ขุนเขาใช่ไหมคะ รุ้งค่ะ รุ้งน้องสาวฝาแฝดของพี่ดาวไหมคะ
รุ้ง
น้ำกุหลาบจ้ะพี่ทำเอง นี่รุ้งทำพี่เกือบช็อกตายแน่มาเมื่อไหร่ไม่เห็นบอกกันบ้างเลย
ทุกอย่างมันกระทันหันไปหมดนะคะ พอเสร็จจากงานศพของแม่ รุ้งก็ตัดสินใจกลับมาที่นี่ทันทีค่ะ
นี่ดาวกับลุงช้างไม่ฉลองกันใหญ่โตเลยเหรอจ๊ะลูกสาวกลับบ้านทั้งคนน่ะ
กำลังมองหาน้องอยู่เหรอดาว
ก็ กลัวจะไปโปรยเสน่ห์ให้ผู้ชายในหมู่บ้านปั่นป่วนกันไปหมดนะสิ
ดาว
พี่ไม่เข้าใจ ทำไมคนเราไม่ยอมลืมเรื่องร้ายๆและทำวันนี้ให้มันดี
แปลกจังเลยนะคะ ทั้งที่ความคิดต่างกันสุดขั้ว แต่ว่าพี่ขุนเขาเนี่ยก็ยังรักพี่ดาวไม่เคยเปลี่ยนเลย
พี่มันคงจะซื่อบื้อเหมือนชื่อ ขุนเขา ฟังดูแล้วยิ่งใหญ่มีอำนาจ แต่จริงๆแล้วพี่มันก็แค่แท่งหิน ทำได้อย่างเดียวคือนิ่งเฉย ยอมรับทุกสิ่งที่วิ่งเข้ามาปะทะ
แต่รุ้งไม่เคยมองว่าพี่ขุนเขาซื่อบื้อเลยนะคะ รุ้งกลับคิดว่าความนิ่งของขุนเขาเนี่ยคือความดี รุ้งอยากให้โลกนี้มีคนอย่างพี่ขุนเขาเยอะๆจังเลยค่ะ ไม้หลักกับไม้เลื้อย พูดไม่ผิดคำ ลูกสาวพ่อ ออกไปอ่อยผู้ชายแต่เช้า รุ้งออกไปหาพี่ขุนเขา นั่งจับมือถือแขนกันอยู่ที่แปลงดอกไม้
มันจะไปไหนก็เรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของข้า
ก็ตามใจพ่อละกัน ยังไงเขาก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นลูกสาวพ่อ ถ้าเกิดเรื่องอะไรขึ้นมา กลิ่นคาวคงจะคลุ้งไปทั้งปางเลย